รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอนมัสการหลวงพ่อ พระพยอมกัลยาโณนะครับ อีกครั้งหนึ่งรายการถกธรรมก็ยังอยู่กับท่านผู้ชมผู้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของถกธรรม นะครับ พระหลุดโลกเป็นยังไงครับหลวงพ่อ บวชแล้วรวย มีธุรกิจไม่เหมือนหลวงพ่อ มีที่ดินก็ให้คนมาร่วมกันทำมาหากินช่วยกันช่วยคนเขาเรียกช่วยชีวิตคนตกงาน ใครตกงานก็มาอยู่นี่ ถ้าสู้งานก็ได้ตังค์ พระพวกนั้นเป็นยังไงครับ หลวงพ่อ
พวกนี้เขาเรียกพวกไม่ยอมเดินตามรอยพุทธองค์
ครับ
สวนทาง หรือเดินนอกลู่นอกทางนอกรีดนอกรอย คำว่าเดินตามรอยกับเดินสวนทางเนี่ย มันมีมานานนะทุกยุคทุกสมัย
ครับ
พวกหนึ่งจะเป็น ใครก็ตามกระทั่งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
ครับ
แหมท่านวางล่ำร่องรอยไว้
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ต่างๆนานาดีๆต่างชาติ
ครับ
เขาสนใจมาเอาไปใช้
ใช่ครับ เขาก็อยู่ได้
เขาอยู่ได้ไอ้เราเนี่ยพวกใกล้เกลือกินด่าง
ครับ
พวกอยู่กับร่องกับรอยไม่เป็น
ครับ
ออกนอกรีนอกรอยเนี่ยนับวันจะมีเยอะขึ้นทุกวงการ
ครับ
ไม่ใช่แต่วงการพระวงการศาสนา
ครับ
ข้าราชการกระทรวงดีที่สุดกระทรวงสำคัญที่สุด
ครับ
กระทรวงที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์เขาเรียกกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
เอาเงินคนแก่คนชราคนพิการ
ครับ ฉวยโอกาส
ของของพวกเปราะบาง
ครับฉวยโอกาสเลย
ช่วงแรกเอาไปสิบสามวันนี้ข่าวลงอีกแล้ว
ครับ
สี่สิบห้า
โอ้โห
นี่ก็นอกรีดนอกรอยราชการอย่างชัดเจน
ครับ
เดี๋ยวนี้หลายองค์กร การมงการเมืองมันก็ ตอนนี้เรียกว่า
ครับ
สังคมมันฟอนเฟะเละเทะ
ครับ
พอคนมาบวช มันก็มาจากสังคม
ครับ
เมื่อสังคมมันเป็นอย่างนั้น มันก็เอานั้นเข้ามาวัด ก็เลยทำให้ ไปกันใหญ่เลยหากินหากรรมหาโกงหาเวร เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้แค่แจกซองฎีกากฐินผ้าป่า
ครับ
เดี๋ยวนี้มีอะไรต่ออะไรไม่รู้ถึงขั้นเดี๋ยวพอออกพรรษาเนี่ยนะ
เยอะ ครับ
จะมีการโบกรถ ดักปิดถนน
ปิดไว้ก่อน
เรียกว่าลีดกันบนถนนเลย
ครับ
แทนทางหลวง
อืม แล้วก็หลวงพ่อคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย พระภิกษุที่บวชเนี่ย จะทำยังไงดีให้อยู่ใน ในศีลในธรรมแล้วก็ปฏิบัติจริงๆหรือไม่เป็นบัติก็พัฒนาเหมือนหลวงพ่อเนี่ยก็คือให้ต่อยอดมนุษย์นะพูดกันง่ายๆเดี๋ยวผมเข้ามาแล้วล่มลื่นแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โหสร้างจาก หน่อเล็กๆผมเห็นน่ะ
อืม
ข้างห้องน้ำตรงนู้นน่ะแล้วเพาะไว้เลยอนาคตนี่สุดยอด
คือถ้าหากว่า ถ้าจะดึงให้คนเหล่านี้เข้ามาบวช ตอนนี้เขาก็คัดกรองนะ
ครับ
ต้องมีผู้กำกับรับรอง
ครับ
สืบประวัติเป็นอะไรเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
เพราะเนี่ยเราดูเห็นไหม บวชสิบสองปีเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
คดีฆ่าเขา
ครับ
หลบมาหลบไปอะไรต่างๆเมื่อก่อนนี้มันไม่ค่อยมีการคัดกรอง
ครับ
ไม่มีการคัดสรรผู้เข้ามาบวช
ครับ
พอมาฝากบวช เมื่อก่อนมีกำนันสุเทพ
ครับ
อยากบวชบวชกลางคืนยังได้เลย
ครับ
คือบางความเกรงใจของพระผู้ใหญ่ การเดี๋ยวนี้ไอ้คำว่าต้องมาอยู่เป็นนาค
ครับ
ตั้งนาน
ครับ
อาตมานี่อยู่เดือนครึ่ง
ครับ
ถึงจะได้บวช
อ๋อ
ไม่งั้นไม่ได้บวช
ครับ
เขาเรียกว่าอยู่ดูนิสัย ปรับตัวปรับใจได้ยัง
ครับ
ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่ให้บวช
ครับ
สวนโมก บางคนอยู่สามปียังไม่ได้บวชเลย
ใช่ฮะ ต้องมาห่มขาวก่อนละมาปฏิบัติทำเป็นแนวทางว่าเออเขาอยู่กันยังไงพระ
ใช่ใช่ อยู่ ใช่ พอเห็นว่าเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมได้
ครับ
ถึงจะอนุญาตให้บวช
ครับ ผมว่าถ้าพระ พระสงฆ์เราเนี่ย ถ้าทำแบบบ่มนิสัยให้อยู่ในกรอบในศีลในธรรม
อืม
เอาห้าข้อก่อน ไม่ต้องอื่นไกลเลยแล้วก็สำรวมผมว่า
ใช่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  ใช่
ประเสริฐแล้วผมว่าเอาแค่นั้นนะ ศีลห้าข้อแล้วก็สำรวม
นั่นสมัย
แล้วผมจะเข้าอีกนิดนึงก็คือ
อืม
พระเนี่ย พูดง่ายๆว่ากฐินนอกฤดูเขาเรียกสามฤดูสี่ฤดูเลี่ยรายกันไปเรื่อยเปื่อยเหมือน ไอ้สาวรถแห่เงี้ยทำไงดีครับหลวงพ่อ
มาตรงนี้รถแห่นี่เขาก็จับนะ
ฮะ
มี กรมการศาสนาก็มีนโยบายมาบอกตำรวจจับได้
ครับ
โอ้นี่ ตอนนี้พูดถึงตำรวจ ตำรวจศีลธรรมไม่บังคับใช้คดีกฎหมายให้เรียบร้อยเนี่ย
ครับ
เราจะสู้ประเทศอะไรไม่ได้รู้ไหม
ครับ
ประเทศอัฟกานิสถาน
ครับ
ตอนนี้เขามีกระทรวงอะไรรู้ไหม
ครับ
กระทรวงศีลธรรม
ครับ
กระทรวงศาสนา
ครับ
คอยใช้ตำรวจบังคับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้มีตำรวจชนิดหนึ่ง
ครับ
สมัยพระเจ้าอโศก
ครับ
เขาเรียกนั้นว่าธรรมะอามัจโจ
ครับ
คือตำรวจศีลธรรม
ครับ
เช่นบังคับแปลกๆนะ
ฮะ
บังคับให้ทุกบ้านต้องมีต้นโพ
ครับ
เพื่อระลึกถึงการตรัสรู้พุทธเจ้า
เป็นสัญลักษณ์ ครับ
และตำรวจศีลธรรมนี่จะไปดูบ้านไหนไม่มีศีลธรรมนี่
ครับ
จัดการเลย
ครับ
นี่ของอัฟกานิสถาน
ครับ
กำลังจะทำตัวนี้
ครับ
คือเดิมเนี่ยเขาก็เป็นเมืองพุทธมาก่อนนะ
ครับ
แต่ตอนหลังนี่เกิดอะไรพวกปริยัน ยิงพุทธรูปองค์แรก ของโลก พังสลายแล้วตอนนี้เขาก็ล้มล้าง รัฐบาลเก่า พวกหัวรุนแรงกบฏอะไรเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาปกครองประเทศ
ครับ
ตอนนี้เขาใช้คำว่าต้องให้คนเนี่ยอยู่ในคัมภีร์อะไรของเขาเนี่ย
ครับ
ปาจิปาริ ปาริอะอะไรกันเนี่ยหรือชีอะ
ครับ ครับ
พวกเนี้ย เขามี กฎหมายเป็นศีลธรรมศีลธรรมเป็นกฎหมาย
ครับ ครับ แต่ผมมองแล้วหลวงพ่อ ผมดูพระผู้ใหญ่พระที่รับผิดชอบเรื่องความประพฤติพระผมว่าหย่อนยานนะผมดูแล้วด้วยความรู้สึกของผมเนี่ยเอาไม่จริงไม่จังผมว่า โอ้จะแก้ปัญหาไงดีเอาช่วยกันหน่อยให้มันจริงมันจังอย่ามาทำอย่างนี้มันเสียไปหมด
อีก แต่แต่ว่าตอนนี้มันปัญหาว่า ระหว่างของจริงกับของปลอม
ครับ
เขาเรียกตำรวจพระเนี่ย
ครับตำรวจพระมีอยู่แล้ว
เวลามีแต่ว่าเวลาจะวิ่งไล่จับ
ครับ
พระปลอมเนี่ย
ครับ
พระจริงมันวิ่งเร็วไม่ได้
<laughs>
ไอ้พระปลอมมันวิ่ง
เออ เออ
มันวิ่งสุดขีดเลย
มันวิ่งไวกว่า
วิ่งไปว่ามันวิ่งไม่มีสำรวมนี่
<laughs> นะ
มันก็ไปวิวเลยพระตำรวจพระก็จับไม่ได้
จับไม่ได้
ตามไม่ทัน
เราก็ต้องให้พระตำรวจจริงจับมาช่วยกันนะไปควบคู่กันนะไปควบคู่กันงั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไม่กลัว
ใช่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 ต้องต้องไป ใช่ ใช่ นั่นแหละมันต้องย้อนยุคมามีตำรวจศีลธรรม
ผมดูแล้ว ครับ
เฉพาะเลยเฉพาะทางเฉพาะกิจเลย
ครับ
เรามีตำรวจทางหลวงตำรวจปราบยาเสพติดตำรวจนู่นตำรวจนี่
ครับ
แต่ตำรวจศีลธรรมเนี่ย ต้องมีสิทธิ์ไปตักไปเตือนได้
ครับ
ถึงไม่จับติดคุกติดตาราง เอาขั้นไปเตือนก่อนเอาศีลธรรมก่อนถ้าศีลธรรมเอาไม่อยู่ก็กฎหมาย
แต่ผมถามหลวงพ่อนิดนึงหลวงพ่ออยู่วัดสวนแก้วจังหวัดนนท์เนี่ย หลวงพ่อ วัดแต่ละวัดก็เยอะนะย่านนี้นะเยอะเลย และอุปัชฌาย์หรือเขาเรียกว่าเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย หลวงพ่อได้เป็นมาหรือไงหรือร่วมกับเขามา หรือ
อาตมาไม่อยู่สายไม่ได้อยู่สายปกครอง
อ๋อ
อาตมาอยู่สายเผยแพร่
เผยแพร่
สงเคราะห์
สงเคราะห์อบรมสอน
ตำแหน่งในการปกครองไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่มีได้ไม่ได้เป็นเจ้าคณะตำบล
อำเภอ
ไม่ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอไม่ได้เป็น
อ๋อ
อะไร
พัฒนาหลวงพ่อพัฒนาพูดง่ายเน้นพัฒนา
ใช่ใช่ใช่อยู่คนละ เราอยู่กันคนละสาย
อ๋อพัฒนาสอนอบรม
ใช่ใช่
เขาเรียกฝึกอบรมสอนด้านศีลธรรมจรรยา
แต่ด้านปกครองไม่ได้มีไม่มีส่วน
อ๋อ แล้วหลวงพ่อช่วยชี้
นั้นเราจะไปจะไปชี้โทษจะไปจับไปห้ามอะไร
ชี้แนะ
ไม่มีสิทธิ์
แต่ในฐานะหลวงพ่อมีชื่อเสียงเนี่ยผมก็อยากออกไอเดียว่า ชี้แนะ พระผู้นี้เขาจะฟังไหมแนวทางว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ผมว่านะ
ก็มันก็มีอย่างเดียวนะที่ออกสื่อกันอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็พูดไป
ใช่เขาจะได้รู้
ก็มีพระผู้ใหญ่ มีพระผู้ใหญ่เคยเคยมีพระระดับเจ้าหน้าจังหวัด
ครับ
แต่ไม่ใช่จังหวัดนี้นะ
ครับ
เคยพูดว่าเห็นด้วยกับพระพยอมอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ท่านท่าน ท่านรับเอาไป ไปปฏิบัติ
ครับ
ก็มี
ครับ
อันนี้ต้องแล้วแต่ถ้าฟังแล้วท่านไม่สนใจด้วย
ครับ
มันก็จบไป
ครับ
เพราะเราไม่ได้อยู่สายปกครอง
ครับ
คณะสงฆ์มันก็มีสายปกครองเผยแพร่ก็อะไรเยอะแยะ
แต่ผมว่านะ จะเป็นพระบวชแล้วรวยก็ดี อ่าพระสาวรถแห่เรี่ยรายไปก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยปัญหาพวกนี้ ผมว่ามันจะสิ้นสุดหรือไม่อย่างไรมันก็มีเรื่อยๆนะผมดู
แต่ มีมีแต่ว่าตอนนี้ช่วงเกิดโควิดอะไรเนี่ยนะ
ครับ
หายไปเยอะ
เงียบไปหน่อย
หายไปเลยเงียบไปเยอะเลย
ฮะ
ผมไม่งั้นก็แต่ว่าออกพรรษาเนี่ยเดี๋ยวก็คงรู้ จะแห่ไปแต่ที่แย่ที่สุดไอ้ปิดถนนนี่โยมบ่นกันเยอะ
ครับ โอ้โห
ไปโบกธงปิดถนน
ไอ้ปิดถนนผมเห็นแล้ว ผมไป เชงเม้งอาม่า
อืม
ดักตั้งแต่หัวทางตรงซุ้มอ่ะ ปับปับปับเอ๊ะมันเรามาเชงเม้งนะเนี่ยแต่เราก็ไม่ว่าอะไรมีทุกปี
อืม นี่ทั้งฆราวาสทั้ง
อ่าลุมบทลุมเลย
รวมกันรวมกัน
ลุมเหมือนตำรวจทางหลวงเลยลุมใหญ่เลยทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งเข้าและออก
เนี่ย
อันนี้ยังไงกันเนี่ย
ต้องมันก็ต้องเนี่ยต้องมีไฟ ศีลธรรมออกมาจัดการกัน
ครับ
ถ้าคนเนี่ยมันมีสองอย่าง
ครับ
ถ้าไม่เอากฎหมายก็ต้องเอาศีลธรรม
ครับ
ไม่เอาศีลธรรมก็ต้องเอากฎหมาย
ครับ
แต่นี่ถ้าไม่เอาทั้งกฎหมายไม่เอาทั้งศีลธรรม เละ
แต่ผมย้อนกลับ
เละ คนเนี่ยมันมีสองอย่าง
ครับ
ถ้าไม่เอากฎหมายก็ต้องเอาศีลธรรม
ครับ
ไม่เอาศีลธรรมก็ต้องเอากฎหมาย
ครับ
แต่นี่ถ้าไม่เอาทั้งกฎหมายไม่เอาทั้งศีลธรรม เละ
แต่ผมย้อนกลับมาหลายปีแล้วที่ผมไม่ได้มาวัดสวนแก้วผมมาครั้งนี้เนี่ย
เละ
วัดของหลวงพ่อเนี่ย หนึ่งข้อที่หนึ่งเลยนะตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องด้วยท่องเที่ยวด้วยร่มรื่นด้วยมีรถชมเหมือน เขาเรียกว่าล่องเรือปทุมตรงนี้เป็นอย่างนี้งี้เรือเจ้าพระยาเหมือนกันเลย ที่เขาขับซาเล้งเขาจะอธิบายตรงนี้ตรงนี้เป็นยังไงผมว่าโอ้โหเข้าท่าและทางมันบังคับด้วย
อืม
ให้มาลำบากลำบนมันจะรสชาติรสชาติ
ใช่ใช่ใช่
รสชาติแล้วมันตื่นเต้นโอ้ดีครับตอนนี้ดีมาก
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าได้สุนทรี
ใช่ได้ได้รู้รสชาติเลยโอ้เขาทำไว้ดีมากมีวัวมีควาย
เดี๋ยว พอเดี๋ยวอีกประมาณสักเจ็ดเดือน
นะครับ
เฟสสองข้างใน
โอ
คุ้ณกำพลตันสัจจา
อ๋อนงนุช
เจ้าของสวนนงนุช
สวนนงนุช
มาวางผังวางแบบให้
เข้าท่าครับหลวงพ่อ
ถ้าเสร็จจะสวยงามและจะเป็นที่ เราเรา ไม่ให้รถใหญ่รถ
ครับครับครับ
ปิกอัพรถเก๋งเข้าแต่ให้จักรยาน
รถเนี่ย ใช่จักรยานกับซาเล้งเนี่ยละ
จักรยานซาเล้งเนี่ยให้จักรยานเข้า
ใช้ได้ฮะมันตื่นเต้น
ใช่
มันมีแปลกแล้วนั่งคุยกันสนทนาแล้วก็อธิบายภูมิทัศน์
ใช่ เดี๋ยวข้างในเนี่ยมันจะมีเขาเรียกซุ้มดอกเห็ด
ครับ
เป็นซุ้ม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 ถ้าคนมีลูกมีหลานจะมานั่งกินข้าวคุยกัน ก็แล้วหย่อนหย่อนอาหารให้ปลา ปลาก็หูชุมมาก
ครับ
ตอนนี้ปลานี่ไม่รู้เกิดอะไร มันไม่อยู่มันใกล้ๆกับที่ปลอดภัย
ครับแต่ว่าผมเขา
มันเป็นอภัยทาน
ใช่ดีเขารู้สัตว์เนี่ยรู้สื่อเขารู้เขามีเซนส์ของเขา
เขารู้ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผม ผมเข้ามาสดชื่นต้นไม้ก็ดี
ใช่
นะต้นไม้นี่ที่หนึ่งเลย แต่พวกของเก่ารีไซเคิลเนี่ยก็ถือว่าดีทิ้งแล้วขยะของคนตายทั้งนั้นอ่ะ เอามาบิ้วมาอะไรมันก็มีประโยชน์
ก็มาบิ้วได้
สมบัติผัดกันชมผมเห็นแล้วผมเดินชมก่อนมันผมมาถึงเที่ยง
รียุทธ รียุทธรีไซเคิล
ใช่
ผลที่ เหลือแล้วก็ เราว่าจากผู้เหลือ
ครับ
เอาไปเจือผู้ขาด
ค่ะแล้วแบ่งกันไม่ลงตัวเอาไปซะ
ใช่
<laughs> ทำบุญด้วยกันก็ถือว่าบุญนะหลวงพ่อนะ
ใช่ อันนี้อยู่วัดวัดอยู่รอด
เออ ครับ
ไม่ต้องออกเครื่องรางของขลัง
ไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องเสกต้องเป่าใช่
เอาความจริง ความจริงเลย คือธรรมชาติกับความจริงความเป็นอยู่ของกินของอยู่ต้นไม้อะไรร่มรื่นฮะมาแล้วเข้าท่าเข้าท่าเข้าทีผมไม่ได้มาหลายหลายปีแล้ว
สามปีสามปีเนี่ยพัฒนาแบบกระโดดเลย
ครับ
สงเคราะห์เผยแพร่พัฒนาอันนี้เป็นกิจที่วัด
ใช่
ปักธงสู้
ครับ
มาตลอด
ผมก็อยากให้พระที่บวชหรืออยากรักในทางพุทธศาสนาเนี่ยเป็นพระพัฒนาเหมือนหลวงพ่อบ้างเนี่ย เมื่อไหร่มันจะมีอย่างนี้มั่งอะหลวงพ่อ
ไอ้ความขยันเนี่ยนะ
เออ
มันปลุกยากคุณรู้ไหม
ครับ
ตอนนี้คนไทยนี่นะ มันเกิดนิสัยขี้เกียจ
ครับ
จะล้นบ้านล้นเมืองเพราะอะไรเพราะประชานิยม
ครับ ครับ
ประชารัฐ
ครับ
แจกแจกให้ให้แถมแถม
ครับแจกอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร
ผลที่สุดเลยเป็นโรคแบมือขอแต่พุทธ
<laughs> เขาไม่ได้ซื้อเบ็ดให้ไปตก
ใช่ เนี่ยตอนนี้ถึงบอกว่าที่วัดเนี่ย ถ้าใครจะมารับหมดแต่ขออย่ามีสี่ขี้
ครับ ครับ
ขี้เกียจขี้เมาขี้ขโมยไอ้ตอนก่อนนี้แต่มาเอาสามขี้นะเพิ่งมาเพิ่มปีเนี้ย
ครับ ครับ
ขี้ที่สี่คือขี้ขอ
อ๋อขออย่างเดียว
หมายบางคนไม่ก็ทำงานอะ
ครับ
พอเงินออกกินเหล้ากินเหล้าเสร็จเงินหมด
อ๋อ อืม
ขอ
ขออีกแล้ว
ขอเขาโน่นขอเขานี้ ขอเพื่อนขอฝูงจนเพื่อนฝูงรำคาญ
ครับ
ก็เลยต้องไล่ออก
โอ้ความประพฤติ
เพราะว่าเงินออกไปนะ
นะ
กินเหล้าพอกินเหล้าหมด
คือ
ต้องมาขอเขากินน่ะ
ไอ้พวกนี้แพ้โลหะ มันเก็บไม่ได้เก็บไม่อยู่สุรามันเอาไปกินหมดไอ้นี่มีกรรมมันมีกรรม
ทันเวรกรรม
คนมันมีกรรม
ใช่
อ่าหลวงพ่อก็ตอนนี้กี่ไร่ฮะในวัดนี้หลวงพ่อ
เฉพาะที่นี่มันมีทั้งหมดสิบเอ็ดสาขา
ครับ
บางสาขานี่หกร้อยไร่ ห้าร้อยไร่
โอ้ ครับ
สี่ร้อยไร่
ครับ
สามร้อยไร่ เฉพาะที่นี่เกือบสามร้อยไร่
แล้วคนงานเนี่ยเดือนเดือนผมดูแล้ว
พัน พันเจ็ดร้อยคน
ค่าใช้จ่ายสูงนะ
พันเจ็ดร้อยคน
ค่าน้ำค่าไฟอีกประมาณแล้ว
ห้าล้าน
เดือนละห้าล้านบาท
เดือนละ เดือนห้าล้าน
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังไว้นะครับเดือนละห้าล้านบาทถ้ามีเวลาก็มาอุดหนุน ต้นไม้ก็ดี ของรีไซเคิลก็ดีถูกๆเยอะแยะนะครับพระอาจารย์แก
ตอนนี้เราก็มาเน้นภาคเกษตร
นี่ นี่ฮะลูกเบลเลอร์เลยนี่เขาเรียกอะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกส้มซ่า
ส้มสร้าง
ตอนนี้คุณประโยชน์ของมันหลายอย่าง
แต่ที่นนทบุรีนี่ปลูกได้ใช่ไหมฮะ
แทบทุกอย่าง
อ๋อ
นนทบุรีนี่เป็นเมืองที่ปลูกผลไม้ได้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็อร่อยที่สุด
อืม
เพราะว่าอย่างทุเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
กระท้อนอย่างเงี้ย ลำไอ้มะไฟมะไฟอร่อยมากเลยก็
ตอนนี้สูญพันธุ์เนี่ยทุเรียนก้านยาวอะไรพวกเนี้ย
มีหมดอยู่นี้กลับฟื้นแล้ว
มันก็มีนะฮะ ฟื้นแล้วเหรอฮะ
ฟื้นขึ้นมาหลังจากน้ำท่วม
โอ้
ล้างหมดเลย
แล้วต้องให้คนเฝ้ามา
เมื่อวานนี้ก็ขโมยกันนะ
นั่นนะมันรู้ราคาทุเรียนต้องเฝ้านะต้นละคนละคนเลยนะ เว้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะไม่ได้หาย
หน้าหน้าที่เขาต้อง ต้องไปเฝ้ากันเฝ้ากันเหน็ดเหนื่อย
ตอนนี้เริ่มหมดหรือยังครับหลวงพ่อ
พอหมดแล้วของเราหมดมาสองเดือน
หมดแล้วมันจะเริ่มเดือนไหนฮะ
ต้องไปเริ่มเดือนมิถุนาพฤษภามิถุนา
พฤษภาวินากรกฎาอ๋อนี่มันหลุดรอบไปแล้วเนาะ
หลุดหลุด
แล้วอะไรมาแทนครับ
ตอนนี้ก็จะมีที่ประจำที่สุดคือส้มโอ
อ๋อทุกฤดู
ที่ไม่ที่ไม่ขาดเลยทุกฤดู
อันนี้แน่นอนแน่นอน <laughs> กลัวไม่มีขาด
กล้วยไม่ขาดเลย แล้วก็สละ
สละ อันนี้ก็ไม่ขาดมั้งทั้งปี
ไอ้นี่มีเป็นฤดู
อ๋อ
ฤดูนี้กำลังออก
ครับ
และเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมะฟิด ซึ่งหากินยากแล้ว
อืม ครับ
แต่ที่นี่ปลูกทั้งหมด ห้าร้อยต้น ร่วงมาทีเป็นเข่งๆต้องรอเขาร่วงนะ
อืม ครับ
ไปเก็บบนต้นสอยมาเนี่ยผิดหวังเลย
ครับ
มันต้องรอหล่น
ครับ อ๋อ
มะฟิดมะฟิดเยอะมาก
มาฟิตนะฮะ แล้วอะไรที่ได้ราคาที่สุดครับหลวงพ่อ
หากินไม่ได้ ทุเรียน
ทุเรียนเลยนะ โอ้โหทุเรียน
พอหมดหน้าทุเรียนแล้วก็จ่อย
จ่อยเลยใช่ไหม <laughs> เออแล้วก็คนตอนนี้แล้วให้ที่พักเขาด้วยใช่ไหม
มีหมดมีที่พักที่อยู่ที่กิน คนชรานี่ก็ตอนนี้อยู่ทั้งหมดเลี้ยงไว้ทั้งหมดร้อยห้าสิบ จะมีบ้านหลัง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 ให้คน
อ๋อแล้วผู้ดูแลผู้อนุบาลล่ะต้องจ้างไหมหรือเขาดูแลกันเอง
คนละหลังเลย เออเราเราจะเอางี้ ถ้าเลี้ยงไปจนกระทั่งนอนติดเตียง
ครับ
เอ่อคนไร้บ้าน ที่เขาเรียกหมู่บ้านบ้านประชาวบดี
ครับ
ที่รังสิต
อ๋อ
ธัญบุรี
อ๋อส่งไปนู่น
เขาจะต้องมารับไป
อ๋อส่งไป
คือ ไอ้ช่วงกินได้ซักผ้าได้ ทำนู่นทำนี่ปัดฝาดได้
อ๋อ
เราเลี้ยง
ครับ
จ่ายวันละหกสิบแปดสิบร้อยหนึ่ง
ครับอ๋อ
แล้วแต่คนสามารถหน่อยก็สองร้อย คนแก่นะ ทำมัดก็ต้มได้อะไรได้
สรุปว่า ท่านหลวงพ่อเนี่ย ท่านหลวงพ่อเนี่ยมีทั้งนักเป็นทั้งทั้งพัฒนา
สงเคราะห์
สงเคราะห์
เผยแพร่
เผยแพร่ สามอย่างนี้ถือว่า
ถือหลักเป็นนโยบาย
ช่วยชีวิตอ่ะพูดง่ายๆผมใช้คำว่าช่วยชีวิตมนุษย์
ใช่ เป็นปณิธาน
โอ
ของเรา
้
ว่าเพื่อเพื่อนมนุษย์
ด้วยกันเนี่ยนะ
นะต้องช่วยเขาต้องสงเคราะห์เขาต้องพัฒนาเขา
อืม
โดยเฉพาะพัฒนาอาชีพ ให้เขาเก่งขึ้นขยันขึ้นเมื่อก่อนมาอยู่กับเรา
ครับ ครับ
ตอนต้นไม้ไม่เป็น
ครับ
ชำไม่เป็นเพาะไม่เป็น
<laughs>
ปลูกไม่เป็น
ครับ
มาอยู่สองปีสามปีเป็นหมด
ไปหาอาชีพทำได้เลย
ใช่
ก็กลับมาเยี่ยมมาเยียนกัน
บางคนดังแล้วแยกวง <laughs> เขาก็ไป
<laughs> ก็ปล่อยให้เขาปีกแข็งแล้ว
เราปีแข่งกันไป
ก็ดีก็ถือว่าช่วยสังคมให้เขาอยู่รอด
เป็นการใช้เป็นที่ฝึก
ดีฮะ
การฝึกอาชีพพัฒนาอาชีพ
ครับ
ที่วัดนี้เน้นที่สุดสองข้อ
ครับ
ในอริยมรรคมีองค์แปด
ครับ
ตั้งแต่ความเห็นชอบดำริชอบพูดจาชอบ
ครับ
แต่ที่นี่จะเน้นสองชอบ
ครับ
ทำการงานชอบ
ครับ
เลี้ยงชีวิตชอบ
ครับ
ถ้าสองชอบนี้นะ มันจะลดอาชญากรรม
ครับ
ไอ้พวกหากินหากรรมหาโกงหาเวรเนี่ย
ครับไม่มี
จะลดลงไปเยอะนะ
ครับ
แล้วก็ที่สองเนี่ยเลี้ยงชีวิตชอบ
ครับ
อะไรที่มันชีวิตต้องการน่ะ
ครับ
ไอ้เหล้ายาเนี่ยมันชีวิตไม่ได้ต้องการเลย
ครับไม่ต้องการฟุ้งเฟ้อ
มันเป็นส่วนเกินของชีวิต
ถ้าส่วนเกินเลยร่างกายก็พังด้วย
ใช่ดังนั้นเราก็มาเน้นสองเรื่องเนี่ย
ครับ พวกผลผลิตเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะหลวงพ่อ
ส้มซ่า
ส้มสร้าง
ไอ้ส้มซ่าเนี่ยดูสรรพคุณมันนะ
อ๋อ
มีฤทธิ์ออกฤทธิ์สารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อเนี่ยนะเขาเรียกส้มสร้างเนี่ย
อ่าสองป้องกันเกิดแผลในทางเดินอาหาร
ครับ
สามป้องกันการเกิดมะเร็ง
ครับ
สี่ป้องกันการเกิดตับแข็ง
ครับ
ห้าป้องกันการเกิดเบาหวาน
ครับ
หกต้องการช่วยลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
เจ็ดนี่สำคัญมาก
คลายกังวล
คลายกังวล
<laughs> และให้หลับง่าย
ให้หลับง่าย
แล้ว ชาวพุทธหรือประชาชนทั่วไปเขาถ้าเขาต้องการเนี่ยมารับที่นี่หรืออย่างไรฮะ
มีสองพวกสามพวกหนึ่ง
อ๋อมีพ่อค้า
หนึ่ง ทางวัดเรามีรถไปรับไปของบริจาค
อ๋อ
เขาสั่งมาแล้วก็ฝากรถไป
อ๋อฝากรถไป
สอง ทางออนไลน์
ออนไลน์ก็มีนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะรายการถกธรรม
มี แต่ที่วัดนี่ชัวร์ที่สุด
มารับที่วัดชัวร์ที่สุด
อืม
มามาซื้อได้เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยมาเขาเรียกมารับมามารับไปขายที่วัดได้เลยนะครับหลวงพ่อมีบริการ
รับเอาไปขายต่อก็ได้
โทรมาก่อนก็ได้ว่ามีสินค้ามีส้มไม้มีกล้วยเหลือเท่าไหร่อย่างไรมามารับไปทีเดียวก็ได้ นะครับใครที่สนใจเชิญนะครับมาอุดหนุนทำบุญด้วยวัดสวนแก้วเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละห้าล้านบาท นะครับก็พอสมควรนะ เลี้ยงคนไร้บ้านโน่นนี่นั่นไรช่วยต่ออายุคนให้มีอาชีพช่วยเหลือครอบครัวให้เขายืนด้วยขาเขาเองได้ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์เนี่ย สถานการณ์ทางวัดที่ติดโควิดเนี่ย ตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
เขาสั่งปิดช่วงนั้นเจ็ดวัน
อ๋อ
ตอนนั้นเรามีคนในนี้ติดทั้งหมดสี่สิบเก้า
ครับ
พอหลังจากไปกักไปซ่อมไปตรวจไปเช็ค
ครับ
ตอนนี้ เหมือนกับโชคดี
ครับ
ได้ยาคุณหมอจากศาลายา
ครับ
เอามาพ่นมาฉีด ตอนนี้ตรวจแปดสิบเมื่อวันซืน
ครับ
ไม่ติดเมื่อวานไปตรวจอีกสี่สิบ
ครับ
ไม่ติดแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ว่ามันไปติดอยู่แถวลำสาลีอะไรนั่นแหละที่แยกลำสาลี
<laughs> ลำสาลี
แต่ตอนปิดนี่เรา
<laughs> แต่ติดลำสาลีติดดีจริงๆ
แต่แต่ตอน
ศรีนครินทร์มาบางกะปิติดอยู่ตรงนั้นไม่มาหาเราแล้วเราสบายใจได้
แต่ตอน ตอนปิดเนี่ยกล้วยอ้อยผลไม้รากไม้
<laughs>
เน่าอยู่เน่า
เน่านะ
ทิ้ง ดอกแคเนี่ยเก็บวันสี่ห้ากระสอบ
ถึงว่าผลไม้ยอดทำไมถูกจังเลยแถวตลาดไทยบ้านผม
ก็ไปทิ้งหมด โอ้ย ตอนนี้แย่เลย ขายขาย
ถูกมาก
ไอ้ถูกไม่ว่านะไม่มีคนซื้ออีกสิ
คนกลัวไม่กล้ากิน
ไอ้ถ้าตังในกระเป๋าก็ชักเริ่ม
<laughs> หมด
ลอยหลอช่วงเนี้ย
โอ้
แต่เอาละ หลังจากฟื้นแล้วคนก็ตอนนี้
โอ้ open แล้ว opening แล้ว
ธรรมเมื่อก่อนนี้ต้องใช่วันธรรมดาก็ยังมีคนมานะ
มีฮะเยอะวันนี้เยอะ
เมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์ถึงจะมี
นะ
ถ้าธรรมดาไม่มีคนเลย
วันนี้ถือเยอะนะ
วันนี้มีเยอะ
เยอะนะผมเห็นแล้วผมมาเยอะเลยวันนี้
ไอ้โควิดเนี่ยมันเคยทำให้วัดชอกช้ำมาแล้ว <laughs> ระยะหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันมาไม่ถึงแล้วเพราะมันไปติดอยู่สี่แยกลำสาลีโศกอะไรตรงเนี้ย
ครับ ครับติดอยู่นั่นแหละ
ติดอยู่แถวนั้นแหละ
สาหัสด้วยลำสาหัสเลย
โยม ใช่ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วมาเถอะมาเถอะ
<laughs> ลำสาลีเป็นลำสาหัสติดโควิดอยู่นั่น <laughs> นะครับหลวงพ่อก็คือสุดท้ายนี้ผมก็ ขอกราบหลวงพ่อนะครับ ผมเองผมอาจารย์ชาญชัยจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผมก็ขอให้พร ศิษยานุศิษย์เลยนะครับพร้อมรายการถกธรรมสาธุอุกาสะข้าพเจ้า ขออาราธนาถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ท่านครูบาอาจารย์ทุกๆท่านทุกๆองค์จงมาเป็นสักขีพยานและอำนวยพรให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ผู้อยู่ในพิธีนี้ก็ขอให้มีเงินมีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสายในวันนี้และวันหน้าร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเงินสดด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ
ถู